สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับการเรียนภาษาจีนของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนอยู่ในตี้ลิ่วเคอร์บทที่ 6 หมายตงฉีนะคะ ที่เกี่ยวกับการซื้อของ ซึ่งก็จะต่อยอดจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเราก็จะเรียนในส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของบทสนทนานั่นเองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เราซื้อขออนุญาตไปในส่วนของบทสนทนาเลยนะคะ ซึ่งบทสนทนาที่เราจะเรียนนะลูกจะอยู่ในหน้าที่ 44 45 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 part ด้วยกันนะคะ เราไปดูในส่วนของ part แรกเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ part แรกนะคะก็จะเป็นใน part ของ bookstore นะคะ ก็คือร้านหนังสือนะคะ ก็จะมีคุยอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาดูที่ประโยคแรกค่ะ เขาบอกว่า你要买什么นะคะ你要买什么คำว่า你นะลูกนะ ในภาษาจีนแปลว่าคุณเย่าแปลว่าต้องการนะคะ买แปลว่าซื้อนะคะ什么แปลว่าอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นในตัวเนี้ย你要买什么นะคะ ก็จะแปลว่าคุณอะต้องการซื้ออะไรนะคะ คุณต้องการซื้ออะไร ผู้ชายเขาก็เลยตอบไปว่า我想买一本แล้วก็ไท汉词典นะคะ我想买一本泰汉词典นะคะ我หรือ我ที่เราซื้อพูดไปเมื่อกี้นะคะ แปลว่าฉันเฉียงหรือเฉียง แปลว่าต้องการหรืออยากได้นะคะ หรืออยากได้หมายแปลว่าซื้อนะคะอี้หรืออีแปลว่าหนึ่งเป็นจำนวนนะคะคำว่าเปิ่นเป็นคำลักษณะคำว่าเปิ่นเนี่ยมันสามารถเป็นได้สองแบบนะคะ แต่ในที่เนี้ยมันจะเป็นคำลักษณะนามนะคะ ของคำว่าไทฮั่นฉือเตียนไทย่อมาจากไทหยี่ที่แปลว่าภาษาไทยฮั่นก็คือฮั่นหยี่ที่แปลว่าภาษาจีนนะคะลูกไทฮั่นก็คือไทยจีนนะคะฉือเตียนแปลว่าพจนานุกรมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าเปิ่นจะแปลว่าอะไร แปลว่าเล่มนะคะ เขาบอกว่า我想买一本泰汉词典นะคะ ก็คือเขาอ่ะ ฉันเนี่ยอยากซื้อนะคะ พจนานุกรมไทยจีน1เล่มนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า 这本怎么样นะคะ这本怎么样这แปลว่า นี้本แปลว่าเล่ม怎么样แปลว่า เป็น อย่างไรนะคะ这本怎么样ก็เลยแปลว่า เล่มนี้เป็นไงนะคะ เล่มนี้เป็นไง เขาเลยตอบไปว่า这本有点大多少钱นะคะ这本有点小有点大นะคะ多少钱นะคะ这本这แปลว่า นี้本แปลว่าเล่ม有หรือ有แปลว่ามี点แปลว่านิดหน่อยนะคะ大แปลว่าใหญ่有点大ก็คือ มันเล่มใหญ่หน่อยนะคะ เล่มใหญ่ไปหน่อยนะคะ多少แปลว่าเท่าไหร่เฉียนแปลว่าเงิน多少钱ก็คือราคาเท่าไหร่นะคะ这本有点大นะคะ有点大多少钱นะคะเล่มนี้มันใหญ่ไปหน่อยนะ เท่าไหร่นะคะ เท่าไหร่ เขาเลยตอบไปว่า750铢750铢นะคะ七百七แปลว่า7百แปลว่าร้อยอู่แปลว่า5十แปลว่า10ก็คือ50ใช่ไหมคะจูเป็นเงินไทยใช่ไหมที่เราเรียนไปก็คือเงินบาทนะคะ七百五十铢ก็คือ750บาทนะคะ750บาท เขาเลยบอกว่า太贵了有便宜点的吗太贵了有便宜点的吗太贵นะคะ太แปลว่ามากนะคะกุ้ยแปลว่าแพงไทกุ้ยก็คือแพงนะคะ แพงมากนะคะเลอเป็นคำเสริมน้ำเสียงนะลูก แปลว่าแล้วหรือล่ะไทกุ้ยเหรอก็คือแพงมากเลยแพงมากเลยอ่ะ ต่อไป เขาบอกว่า有有ที่แปลว่ามีนะคะเพียนอีหรือเพียนอี้ที่แปลว่าถูกเตียนก็คือนิดหน่อย เติมมา มา มาแปลว่าไหมนะคะ อยู่สุดท้ายของประโยค เขาบอกว่า太贵了有便宜点的吗เฮ้ยแพงมากเลยอ่ะ มีถูกกว่านี้หน่อยไหมอ่ะ ต่อไปเขาเลยบอกว่า这本小250铢อ่ะ这本小250铢นะคะ这本这แปลว่า นี้本แปลว่าเล่ม小แปลว่าเล็ก这本小ก็คือเล่มนี้เล่มเล็กนะ二百二แปลว่าสอง百แปลว่าร้อย五แปลว่าห้า十แปลว่า10五十ก็คือ50铢ก็คือเงินบาทนะคะ这本小250铢นะคะ เล่มนี้เล่มเล็ก250 บาท เขาก็เลยบอกว่า谢谢我要这本นะคะ谢谢我要这本谢谢แปลว่าขอบคุณนะคะ我แปลว่าฉัน要แปลว่าต้องการ这แปลว่านี้本แปลว่าเล่ม谢谢我要这本นะคะขอบคุณผมหรือฉันอะเอาอันนี้แหละนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ part แรก เดี๋ยวซื้อขออนุญาตทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ขยายให้เด็กๆดูใหญ่ๆ เพราะว่าทำใน PDF อะค่ะ มันค่อนข้างที่จะเล็ก รบกวนเด็กๆเปิดหนังสือหน้า 44 ควบคู่ไปด้วยนะคะ มันอาจจะไม่ค่อยชัด อ่ะ ประโยคที่ 1 เขาบอกว่า你要买什么นะคะ คุณต้องการที่จะซื้ออะไรนะคะ คนตอบตอบว่า我想买一本泰汉词典นะคะ ฉันน่ะอยากได้นะคะ หรือฉันเนี่ยต้องการที่จะซื้อพจนานุกรมไทยจีน 1 เล่มนะคะ ต่อไปคนขายเลยบอกว่า这本怎么样นะคะ เล่มนี้เป็นยังไงนะคะ คนซื้อบอกว่า这本有点大多少钱นะคะ เขาบอกว่าเออเล่มนี้มันใหญ่ไปหน่อยนะ แต่ว่าเท่าไหร่เหรอคะแต่ว่าเท่าไหร่เหรอครับนะคะ คนขายเลยบอกว่า750铢นะคะ ก็คือ 750 บาท คนซื้อบอกว่า太贵了有便宜一点的吗แพงมากเลยอ่ะ มีที่แบบถูกกว่านี้นิดหน่อยไหมนะคะ ต่อไปคนขายเลยบอกว่า这本小250铢นะคะ เออเนี่ย แต่ว่าเล่มนี้เล่มเล็กนะ 250 บาท คนซื้อเลยบอกว่า谢谢我要这本เขาบอกโอเคครับ ขอบคุณครับ ผมต้องการเล่มนี้แหละนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนแรก ต่อไปไปดูในส่วนของ part ที่ 2นะคะ ตอนแรกเราซื้อบอกว่ามี3 part แต่ว่า part 1กับ part 2เขารวมกัน ก็คือ part แรกก็จะเป็นในส่วนของการถาม ที่เป็นการซื้อพจนานุกรมเล่มใหญ่ แล้วเขาไม่เอา ส่วน part 2ก็จะเป็นที่เขาบอกว่ามีที่มันถูกกว่านี้ไหมนะคะ ก็จะเอาเป็นเล่มเล็ก ต่อไปนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ part ที่3นะคะ ลูก part ที่3เขาบอกว่า你们这儿买这买地 อ่ะไม่ใช่นะคะลูกเสียง4นะคะ อันนี้ต้องเป็นเสียง4นะคะลูกอ่ะ你们นะคะ这儿卖地图吗นะคะ你们这儿卖地图吗你们นะคะคำว่าหนีแปลว่าคุณเมินแปลว่าพวกหนีเมินก็คือ พวกคุณนะคะ这儿นะคะแปลว่าที่นี่นะคะไม่แปลว่า ขายนะคะตี้ถูแปลว่า แผนที่นะคะมาวางไว้หลังประโยคแปลว่า ไหมนะคะ เขาถามว่า你们这儿卖地图吗นะคะคุณคะที่นี่ขายแผนที่ไหมคะนะคะ เขาเลยตอบว่า ไม่你想要什么地图นะคะไม่你想要什么地图ไม่แปลว่า ขาย你หรือหนีแปลว่าคุณเสียงแปลว่าอยาก เย่าแปลว่าต้องการ เสียงเย่าก็คืออยากมากๆหรือต้องการ มากๆนะคะ什么แปลว่าอะไร ตี้ถูคือแผนที่ อ่ะ ไม่你想要什么地图ก็คือขายคุณต้องการที่จะซื้อแผนที่อะไรอ่ะนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า ไทกัวตี้ถูนะคะไทกัวตี้ถูไทกัวแปลว่าประเทศไทยนะคะ ตี้ถูแปลว่า แผนที่ไทกัวตี้ถูก็คือแผนที่ ประเทศไทยแผนที่ประเทศไทยนะคะ ต่อไปเขาเลยบอกว่า大的100铢小的50铢นะคะ大的100铢小的50铢นะคะต้าแปลว่าใหญ่เตอแสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของอี้หรืออีในภาษาจีนแปลว่า1ป่ายแปลว่าร้อยอีป่ายก็คือ100นะคะ จูก็คือสกุลเงินไทยก็คือเงินบาทถูกไหมลูก เฉียวแปลว่าเล็ก 的แสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของ 五แปลว่า5ฉือแปลว่า10五十ก็คือ50铢ก็คือบาท เขาบอกว่า大的100铢小的50铢ก็คือใหญ่อะ100นะคะแต่เล็กอะ50บาท ต่อไปเขาบอกว่า我要小的我要小的我แปลว่าฉัน要แปลว่าเอาหรือต้องการก็ได้นะ小แปลว่าเล็ก的ตัวนี้เป็นคำ เหมือนคำ เสริมน้ำเสียงนะคะลูกเพื่อเน้นย้ำว่าเอาอันนี้แหละนะคะ我要小的ก็คือฉันเอาอันเล็กนี่แหละ เอาอันเล็กค่ะ นะคะ ขออนุญาตทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ你们这儿卖地图吗คุณคะที่นี่ขายแผนที่ไหมคะไม่你想要什么地图ขายคุณต้องการที่จะซื้อแผนที่อะไรนะคะ泰国地图แผนที่ประเทศไทยค่ะ大的100铢小的50铢ถ้าอันใหญ่อ่ะก็100บาทค่ะแต่ถ้าอันเล็กก็50บาทค่ะ我要小的ฉันต้องการอันเล็กค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ วันนี้นะคะก็คือบทสนทนาของเรานะคะต่อไปเรามาดูหน้าที่ของเรากันดีกว่า หน้าที่ของเรานะคะในวันนี้ก็คือให้เด็กๆนะคะดูภาพแล้วก็ตอบคำถามนะคะซึ่ง ภาพที่มีนะคะ ภาพที่มีก็จะสอดคล้องกับ บทสนทนาที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเราซื้อก็จะให้เด็กๆทำนะสำหรับการเรียนของเราในวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามนะคะในส่วนไหนก็สามารถสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ สำหรับการเรียนในวันนี้ก็ต้อง ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าเนื้อหาของเราก็จะมีแค่นิดเดียว แต่ในอาทิตย์หน้านะคะเราก็จะมา เรียนเสริมเรียนเพิ่มเติมนะคะในส่วนของเคอร์เวิร์นที่แปลว่าบทเรียนนะคะเดี๋ยวเราให้มาดูกันว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร เนาะในวันนี้ก็ขอจบการเรียน และคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงแค่นี้ค่ะถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามสามารถสอบถามได้โดยตรงหรือจะเปิดคลิปดูย้อนหลังก่อนก็ได้นะคะเพื่อความมั่นใจและความชัวร์แต่ถ้าดูแล้วยังไม่โอเคก็ค่อยสอบถามแล้วกันนะคะสำหรับเราซื้อก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ